สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 3 กันยายน 2563 วันนี้จะพามาชมการแพ็คอินทผลัมนะคะ ต้นกล้าอินทผลัมส่งให้ลูกค้า เราก็จะแพ็คลักษณะนี้นะคะเนี่ยใส่ตะกร้าแบบนี้ เขาจะอยู่ได้นานนะคะ เราก็จะใช้ตรงนี้ครอบ นี่คือเราจะเขียนชื่อที่อยู่ของลูกค้านะคะ เราก็จะครอบแบบนี้ เนี่ย เพื่อจัดส่งให้ลูกค้าถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ต้นกล้าก็มีตั้งแต่ราคา 100 ถึง 300 บาทนะคะ จะมีพันธุ์ทานผลสด ก็จะมีอเมดาฮาน บาฮีแดง บาฮีเหลือง โคเนซี่ นาวาเดอร์ แล้วก็แม่โจ้ 36 นะคะ ที่นี่จะเพาะเมล็ดสายพันธุ์ทานผลสดทั้งหมดนะคะ เราก็จะจัดส่งแบบนี้ ถ้าใครออเดอร์มาสั่งมานะคะ 10 ต้นแถม 1 ต้น ค่าจัดส่ง 200 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา 0614315320 ไร่ด้วยสองมือแม่ ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ